หากว่าคุณมีความตั้งใจหรือมีความประสงค์ที่จะตั้งครรภ์จริงๆนะคะ คุณห้ามหยุดยาเองเด็ดขาด ต้องปรึกษาแพทย์ประจำตัวค่ะ ถ้าหากว่าภาวะเจ็บป่วยของคุณนั้นกำเริบหรือว่าอาการรุนแรงขึ้นจากการขาดยานะคะ การตั้งครรภ์นั้นก็อาจจะไม่สามารถสำเร็จได้ค่ะ
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ สำหรับใครนะคะที่กินยาเป็นประจำหรือว่ามีความจำเป็นที่จะต้องกินยาบางอย่างอยู่นะคะ เมื่ออยากมีลูกนะคะ ก็อาจจะมีความสงสัยกันนะคะว่า ยาที่กินอยู่จะมีผลต่อภาวะการเจริญพันธุ์หรือเปล่า ในคลิปนี้เรามาฟังกันคร่าวๆนะคะว่ามียาชนิดไหนบ้างที่ส่งผลต่อภาวะเจริญพันธุ์ทำให้เกิดภาวะมีลูกยากขึ้นหรือไม่ ยาอะไรส่งผลต่อภาวะเจริญพันธุ์บ้างนะกลุ่มที่ 1 ยาแก้ปวดกลุ่ม NSAID ก็คือยาบรรเทาอาการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์เช่นนะคะ เมล็อกซิแคม ไดโคลฟีแนค แอสไพริน และไอบูโปรเฟน ถ้าหากว่าคุณต้องกินยาต่างๆเหล่านี้นะคะ เพื่อรักษาโรคอาการปวดข้อหรือข้ออักเสบนะคะ คุณอาจจะมีปัญหาในการตกไข่ชั่วคราวได้ค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าหากไข่ไม่ตกก็จะตั้งครรภ์ไม่สำเร็จ แต่ยาไอบูโปรเฟนหรือบรูเฟนนะคะ จะมีความรุนแรงน้อยกว่ายาตัวอื่นๆค่ะ แต่ถ้าหากว่ากินติดต่อเป็นเวลานานก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการตกไข่ได้เหมือนกันค่ะ กลุ่มที่2นะคะ ยากันชักนะคะ โดยเฉพาะตัววาโปเอตนะคะ จะส่งผลกระทบต่อการตกไข่ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ยาตัวนี้นะคะ ควรปรึกษาแพทย์ค่ะ เพื่อหาวิธีที่ปลอดภัยที่สุดในการกินยาตัวนี้ เมื่อคุณต้องการตั้งครรภ์ กลุ่ม 3 นะคะ ยาต้านอาการทางจิต เช่นนะคะ ลิสเพอริโดน อะมิซัลไพด์ยากลุ่มเหล่านี้นะคะ อาจจะส่งผลกระทบต่อต่อมใต้สมอง ทำให้ประจำเดือนผิดปกติ และอาจทำให้ฮอร์โมนโปรแลคตินสูงขึ้น ซึ่งอาจสร้างปัญหาในภาวะเจริญพันธุ์ได้ค่ะ ถ้าหากว่าคุณต้องกินยารักษาอาการทางจิตเวชเป็นประจำ ควรปรึกษาแพทย์นะคะ ห้ามหยุดยาเองเด็ดขาด เพราะยาเหล่านี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณหยุดยาเองนะคะ อาจจะส่งผลทำให้เกิดอาการข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆ เกิดขึ้นได้ 4 นะคะ ยารักษาไทรอยด์ต่อมไทรอยด์นะคะทำงานร่วมกับฮอร์โมนภาวะเจริญพันธุ์ค่ะ ถ้าหากว่ามีภาวะไทรอยด์ผิดปกตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำ ไทรอยด์เป็นพิษ จะส่งผลต่อภาวะเจริญพันธุ์ค่ะ การกินยารักษาโรคไทรอยด์นะคะ ก็จะส่งผลกระทบต่อภาวะเจริญพันธุ์เช่นกันค่ะ 5 ค่ะ ยาขับปัสสาวะ สไปโรโนแลคโตน ยาขับปัสสาวะชนิดนี้ใช้รักษาภาวะบวมน้ำ ซึ่งก็จะส่งผลกระทบต่อภาวะเจริญพันธุ์ค่ะแต่ระบบต่างๆนะคะ ก็จะกลับมาเป็นปกติเมื่อหยุดยาประมาณ 2 เดือนค่ะ แล้วถ้าต้องกินยาอยู่เป็นประจำต้องทำอย่างไร ถ้าหากว่าคุณต้องกินยาเป็นประจำมีโรคประจำตัวนะคะ วิธีที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือคุณต้องปรึกษาหมอประจำตัวค่ะ อย่าหยุดยาเองเป็นอันขาด หากว่าเป็นยาที่ต้องกินเป็นประจำนะคะ ลองให้คุณหมอนะคะ แนะนำวิธีการกินยา ลดขนาดยา หรือเปลี่ยนวิธีรักษานะคะเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่ออาการของคุณ และยังคงสามารถตั้งครรภ์ได้ มีอะไรต้องระวังอีกไหม ถ้าหากว่าคุณคิดที่จะตั้งครรภ์นะคะ แนะนำว่าควรหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่มีฮอร์โมนเป็นส่วนประกอบทุกชนิดค่ะ เช่น ครีมทาผิวต่างๆ ที่มีฮอร์โมนผสม ถึงแม้ว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะ จะมีฮอร์โมนต่ำ แต่หลีกเลี่ยงไว้ก่อนก็เป็นวิธีที่ดีที่สุดค่ะ เพราะการตั้งครรภ์สำเร็จนะคะ ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว การดูแลสุขภาพ ควบคุมโรคให้สงบนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆ แต่ถ้าหากว่าคุณมีความตั้งใจหรือมีความประสงค์ที่จะตั้งครรภ์จริงๆนะคะ คุณห้ามหยุดยาเองเด็ดขาด ต้องปรึกษาแพทย์ประจำตัวค่ะ ถ้าหากว่าภาวะเจ็บป่วยของคุณนั้นกำเริบหรือว่าอาการรุนแรงขึ้นจากการขาดยานะคะ การตั้งครรภ์นั้นก็อาจจะไม่สามารถสำเร็จได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกครอบครัวนะคะ หากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือน การคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้ค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย